My is modular.
โยต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนวันนี้กับการว่าจะมาเล่นเกม Minecraft ใน 1.16.5 กันถ้าจะเปิดซีรีส์ใหม่ชื่อ โอเคเป็นชื่อที่เราเทมานะ ปรับเป็นธรรมดา มีชีตไหม รอไป คิดในเวิร์เลยไม่มี game rule ไม่มีอะไรเลย โห รอมันโหลดครับรอมันโหลด ตื้อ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 งั้นเราโหลดเสร็จเลยแล้วกัน มาอย่างแรกนะตัดต้นไม้ก่อนเลย เกิดมา โป๊ะ เป็นไงนะขอดูเมืองรอบๆก่อน เป็นโอ้ เห็นน้ำ เป็นเหมือนป่า มันแทบไม่มีสัตว์เลยเดี๋ยวค่อยหา ครับ crafting table จึ๊บจึ๊บ แต่ไม้สักอันหนึ่ง จึ๊บฟึบ ฟึบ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  เชิญมาตัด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  ตัดไม้ไป เราจะบอกทุกคนก่อนนะครับว่า เป็น part แรกนะที่เรามาเล่น Minecraft จริงๆ ผมจะบอกความลับให้ฟัง จริงๆผมก็เคยทำซีรีส์ Minecraft แล้วถ้าใครดูทันก็ดูทัน แต่ part 2ผมตกลาวาโดนซอมบี้ผลักตกลาวาผมเลยไม่แชร์ต่อแล้วลบทิ้งเลยเริ่มใหม่ ขอโทษเลยกัน ผมไม่มีความใจกล้าพอ แต่ก็เป็นการเปิดซีรีส์ใหม่ ที่ดีบ้างนะ เราได้มา13อันแล้วนะ ผมว่าเราควรตัดต้นไม้ให้ได้ครบประมาณสัก1กอง 1กองก็คือ64บล็อกนั่นแหละ ตัดไปตัดไป ไม้นี่สำคัญที่สุดในเกม แล้วตัวนี้มันตัดมาแปลกๆเอามันกระโดด แล้วก็กดมันข้างล่าง ไป โอเค ได้มาแค่นี้ก็ดีพอสมควรแล้วนะจ๊ะ เก็บดอกป๊อปปี้ไป มีถ่าน อู้ เชโด สวยเลยอ่ะ เฮ้ย ดีเลยอ่ะ ขอค่าของสำคัญอีกอย่างหนึ่ง จึ๊บจึ๊บ ของที่สำคัญนะฮะ ก็คือถ่าน เดี๋ยวพวกสัตว์เดี๋ยวค่อยล่ากัน เพราะว่า มันยังเช้าอยู่ ใช่เช้าอยู่ ขุดไป ขุดถ่าน ถ่านสำคัญมาก แล้วก็ค่อยขุดหินไปด้วยแล้วกัน อีกสักประมาณ 20 อัน 20 ก่อน หิน ทุกคนครับ ผมขอถามว่า ทุกคนอยากให้ผมลงคลิปอะไร Roblox หรือไม่ครับ หรือว่าเกมอื่นๆ ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะ แต่ผมจะพิจารณาดูอีกทีหนึ่งว่าคอมผมรับได้ไหม เพราะคอมกากเพราะว่า ผมไปหาซื้อการ์ดจอใหม่ หาไปซื้อคอมใหม่ เก็บตังค์ซื้อคอมใหม่อยู่ ก็ขุดถ่านไปสักให้หมดนี่เลยแล้วกัน ขุดหินไปด้วย เราใช้ pickaxe ผมว่านะ พวกเราใช้ pickaxe ไม้ไม่นานหรอก ประมาณ 5 ที 6 นาทีได้ แล้วก็ทิ้งไปใช้ไอ้หินแทน ไม้เราก็ไม่ได้ใช้เรา เอาไว้ใช้ผ่านเป็นไอ้นี่ แทนถ่านมากกว่า แต่มีข้อดีของ Wooden ไอ้นี่ แอด เอ้ย มีของขวานอย่างหนึ่งนะ ข้อดีก็คือมันน่าจะตีช้ากว่าดาบ แล้วก็แรง แต่แรงกว่าดาบ ไม่ เราบรรดาสัตว์ที่เป็นอาหารของกู โอ้ย ตกเลยตุ๊ด ชิเด้ นี่ นี่แน่ นี่แน่ กระโดดตี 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 เดี๋ยวเก็บไว้สักตัวสองตัว อย่า ผมได้ยินเสียงสไปดี้ แล้วของสำคัญ ชิเน่ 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 เรามีเนื้อมาหนึ่งอันเนื้อแกะ ขออีกอันหนึ่งดิ ได้มาสองอัน เราต้องหาแกะหนึ่งตัว มีไอ้นี่ไง อย่า ขอโทษนะจ๊ะ เราเริ่มหิวแล้วเรารีบสร้างบ้านดีกว่า สร้างบ้านตรง สร้างบ้านเป็นบ้านอะไรดี บ้านแบบ สร้างบ้าน บ้านอย่างนี้ดีกว่า หรือว่าบ้านขุดลงถ้ำดี เป็นถ้ำลงล่างดีกว่า น่าจะเหมาะมากกว่า ขวาง ขวาง โอเคมา รีบสร้างอัพ ผิดอัน ผิดอัน จบแล้ว อ้าว รีบสร้างดีกว่า รีบสร้างจะได้ไอ้นี่ อ้าว แล้วแปลมันพอดี เอาเป็นหินเลยแล้วกัน ผมจะขุดเป็นอย่างนี้ไปนะ เราขุดมาแค่นิดเดียวก็พอ แล้ว ถ้าขุดมาแบบนิดเดียวเราไม่ต้องใช้เยอะมาก เพราะว่าผมบ้านแบบ กระโดดแค่นี้ก็พอละ เราไม่ต้องกระโดดเยอะหรอก ความยาวประมาณนี้นะ อ่ะ ขอครับ ทอชแค่นี้ก่อน โอเค อ่ะ หนึ่ง สอง เอาไอ้ตุ้นนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เท่าไหร่วะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ 11 คูณมาอีกหนึ่งก็จะกลายเป็น12มันจะพอดี โอเค ปักตรงนี้ไว้ก่อน ปักทอสี่ตุ๊ดไม่ใช่ไอ้นี่ โอเค หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ตรงนี้ไม่ได้ งั้นเอาบ้านเอียงขวาดีกว่า บ้านแบบแนวเอียงขวานะจ๊ะ แล้วก็ทางนี้ไปได้ไหม ทางนี้ไปได้ เดี๋ยวนะ เราขุดผิดหรือเปล่า เราขุดตรงนี้ใช่ไหม แต่ตรงนี้มันเป็นขึ้นมาไม่ได้ โอเค เป็นอย่างนี้ใช่ไหม ขุดตรงนี้ไปก่อน เดี๋ยวค่อยขุดด้านขวา ขี้เกียจ เดี๋ยวก็ต้องขุดแหละ ไม่ต้องสนใจหรอก โอเค แล้วก็ตรงนี้ มันได้ป่าวะ เดี๋ยวนะ ขอลองก่อน เพราะว่าแค่นี้ก็พอก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันเลย แต่มัน เลยเถิดไป มันไม่สวย แล้วก็ตรงนี้ไป ขุดตรงนี้ให้หมดนะฮะ แสงตรงไหนรอดมาได้เอ่ย แต่ตรงนี้ใช่ไหม โอเค ไปตรงนี้ขุดต่อไปก่อนนะ ผมว่าขุดด้านนี้ก่อน มันจะได้รู้ว่าเราถึงไหนแล้ว จบแล้วเฮ้ย ได้สร้างอันใหม่ สร้างมา3อันแม่งเลย แล้วก็ เดี๋ยวค่อยไปขุดหินใหม่ไม่เป็นไร ตรงนู้นนะเห็นเยอะเลย เดี๋ยวค่อยไปหาเหมือง แต่ไม่เอาตรงนี้นะ เพราะนี่บ้านเรา หรือว่าเราจะทำเหมืองตรงบ้านเราก็ได้นะ แบบแถวๆเนี้ย แล้วก็เป็นจุดลงไป น่าสน น่าสน เดี๋ยวเราหาถ้ำดีกว่า โอเคบ้านของเรา อ๋อ มันสองอันนี้นี่ที่จะเปิด แล้วก็ขุด ขุดตรงนี้เลยแล้วกัน อ๋อ ไม่ได้ มันจะลงมาติดอย่างนี้หรือเปล่า หรืออะไรหรือเปล่า ก็ เฮ้ย ทอสมานี่ดิ อ้าว ไม่ใช่ทางดิตุ๊ด เออ มันลงมาไม่ได้ ไม่เป็นไร แล้วก็ จากทอสตรงนี้ ตรงนี้ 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 มันลงได้ปะ ลงได้ เอาไปข้างล่างแล้วกัน ตรงนี้ บนไหม ไม่ได้ ลืม ตรงพื้นแล้วกัน ไกลๆกันเลย ไป อาจจะมืดแล้ว สร้างเตียงนอนก่อน สร้างเตียงนอน โอเค สร้างเตียงนอนเสร็จ รีบรีบรีบวิ่ง รีบวิ่ง รีบวิ่ง ไอ้ปอน รีบวิ่ง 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 ไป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 เร็วเร็วไปรีบขุด ไปรีบขุด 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 มันจะเกิดแล้วเฮ้ย โอเคนี่ก่อน แค่นี้ก่อน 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 นั่นไง มาแล้วนะ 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 บ้านอยู่ไหน บ้านกูอยู่ไหน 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 ไม่มีแสงสว่างใต้นี่ด้วย ปะจ้า ปิดบ้านนี้ก่อน ปิดไว้ แล้วก็เอาอันนี้มาวางไว้นี้ เตียงนอนเราเป็นตรง นี่แล้วกันง่ายๆดี ปึ๊บ ขุดดีกว่าจะได้ไม่เปลืองพื้นที่ แล้วก็ขุดอันนี้ ทำเป็น เตาเผา ปึ๊บ ปึ๊บ ส่วนตรงนี้ เอาทำเผื่อไว้นะ เผื่อมันจะแบบ เร็วเกินไป เป็นกล่องไว้ ป๊อปป๊อป งั้นเราก็เก็บของเลยแล้วกัน ป๊อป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  ฐานเนื้อเนื้อเนื้อ มาผิดอัน เอาเนี่ยไป นอน โอเค เช้าแล้ว ยังไงก็สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ งั้นก็จบ part เลยกัน